สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub อย่างแรกเลย ช่วงนี้คนเข้ามาใหม่เยอะเพราะว่าบอลโลก ถ้าอยากรู้ไม่ว่าจะคุณจะเป็นนักลงทุนหรือนักสะสมนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าโซเชียลมีเดียไหนของซุปเอาไว้ทำอะไรกรุ๊ปเบรกต้องเข้าที่กรุ๊ปไหนอะไรยังไง ลิงก์ข้างล่างนี้เลย เดี๋ยวให้น้องเขาแปะไว้ให้ซุปพูดทุกครั้งแหละ แต่ถ้าเข้ามาใหม่เข้ามาในลิงก์ที่ซะมันจะอธิบายทุกสิ่งอย่างที่เกี่ยวกับการ์ดครับรวมไปถึงบอกว่าสำคัญสุดคือในส่วนของเพจ Facebook ซุปที่เป็น Soupper Sub เพราะนั้นมันจะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับการ์ดบอลค่อนข้างเยอะอันนั้นสำคัญสุด สอง ใครยังไม่ได้เข้าไป subscribe หรือติดตาม Forbidden Fruit ครับมีช่องของตัวเองแล้ว เหมือนที่บอกมันจะลิงก์กับงาน Trade Day ที่จะเกิดขึ้นจะเป็น Trade Day สาม จะเกิดขึ้นไม่สิ้นเดือนหนึ่งก็ต้นเดือนสองของปีหน้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าไปติดตามให้ด้วยสามเลยก็คือขอบคุณนะครับถ้าเข้าไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรให้ซุปด้วยมันจะได้มีคนเข้าถึงเยอะๆอันนี้จะขอบคุณอย่างยิ่ง วันนี้ทำอะไรเคยลงเรื่อง Match Attax ไปพักหนึ่งแล้วก็ซุปติดงานติดอะไรก็เลยยังไม่ได้เปิดต่อถ้าจำได้ที่ถ้าเคยดูนะครับซุปบอกว่าจะเปิดไปทุกรุ่นนึกออกไหมฮะรุ่นนี้จะเป็นงานเปิดในส่วนของ Booster Tin ครับเหมือนซุปพูดทุกครั้งเกี่ยว Match Attax นะไม่ต้องเกี่ยวข้องกับซุปไม่ต้องติดต่อซุปมาไม่ต้องติดต่อน้องเราไม่ได้ขายสามารถไปซื้อได้ใน SHOPEE ใน LAZADA ในเว็บไซต์ของ Kids and Kids ได้เองเลยเดี๋ยวน้องเขาจะแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าซุปจำไม่ผิดมันอันนี้คือตกกล่องละสามร้อยสี่สิบเก้าบาทครับจะเห็นได้ว่ามันมีสีสีซึ่งจะมีการ์ดพิเศษให้ด้วยอ่ะสมมติอย่างสีม่วงเงี้ยจะมีเมสซี่ขณะเดียวกันไอ้กล่องที่เราเรียกว่า Booster Tin เนี่ยอย่างอันนี้เป็นค่ะกอเรสกาเข้าใจว่าน่าจะเป็นกอเรสกาเนี่ยมันเขียนอยู่สามสิบหกการ์ดหนึ่ง Gold Limited card แล้วก็หนึ่ง เอฟ สิบ Green Card ถ้า Green Card ก็ได้ได้กอเรสกา Gold Card ก็คือไปลุ้นเองว่าใครอย่างอันนี้จะเป็นเมสซี่สีม่วงก็คือจะได้เมสซี่สามสิบหกใบแล้วก็ในส่วนของไปลุ้นเอาว่า Gold Card คือใครอันนี้เป็นใครเนาะเปดรีสีแดงจะเป็นเปดรี แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นในส่วนของ ฮาลานเดี๋ยวจะลองเปิดทั้งสี่กล่องเลยอยากดูเพราะเหมือนมัน follow up จากปีนี้ซุปชอบถ้าดูคลิปล่าสุดซุปโพสต์อ่ะมันมีหลายรุ่นซุปชอบดูว่ามันจะออกปีนี้ไหมเดี๋ยวลองดูครับผม Match Attax ครับทุกท่านขอชุบวางตรงนี้นะอย่างนี้นะจะได้เห็นไหม อย่างนี้ก็ได้ สี่กล่องจ้าเราที่ใครก่อนดีเราที่เป็นกอเรสกาก่อนแล้วกัน เพราะมันที่เหลือเป็นเมสซี่เปดรีกับฮาแลนนี่นา เอ๊ะแกะไงดีไม่ให้กล่องมันเสียนะแกะอย่างนี้กัน Green by the way นี่ซุปแปะไอ้แกะ Green Glow ก่อนนะ ซุปชอบตัวกล่องเหล็กมันเลยวะ เท่ดีกล่องเหล็กเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วละ Green Tin เนี่ย แกะไม่ออกอ่ะ นี่ กล่องเหล็กมันเอาไว้เก็บการ์ดได้ด้วย ควรจะมีหนึ่ง rare สุ่มกับหนึ่ง Green Limited ที่เขาให้อันนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนี่คือ Green Limited ที่เขาพูดถึงเนาะ กอเรสกา นะจ๊ะ Gold Limited อ๋ออยู่ข้างบนเลย Gold Limited นี่คือพวก base อยู่แล้วฟิมปง Gold Limited ได้ใครอ่ะ โอ้ เฟเดริโกเคียซ่าในกล่อง green นะซุปได้เฟเดริโกเคียซ่าเดี๋ยวดูว่าแต่ละสีแล้วซุปได้ใครเดี๋ยวจะแยกไว้เป็นกลุ่มๆ base card ที่ได้นะ ออเมอร์ซูมาคูณห้า ได้ มิลิเตา Heritage ก็คือการ์ดเหมือนงวดที่แล้วที่เปิดกันแหละแต่ว่านี่ ลองดูว่าจะมีใครพิเศษไหมพวกนี้จะเป็นพวก base card การ์ดมันกลับหัวกลับอ๋อนี่ไงมันอยู่ตรงนี้นี่จะเป็นพวก insert โอ้ได้ die-cut ด้วยอ่ะ ซึ่งมี die-cut อยู่ใบหนึ่ง ตัวดังได้ไหมอ่ะ ที อาร์ พี โรดริโก ซาวิช ได้ die-cut กอเรสกาไม่รู้บังเอิญหรือเปล่าวะเพราะว่าในกล่อง green กอเรสกาซุปก็ได้ die-cut กอเรสกาเช่นกัน ไม่รู้เลยว่าทุกกล่องมี die-cut หรือเปล่า อันนี้เป็นพวก silver insert ธรรมดาเดี๋ยวเราแยกไว้ มี stopper โอบลาก warrior เกเบรียล electric คาซามิโร่อ๋อพวกนี้จะเป็นอันนี้อู้ ได้โรดิโก้ blue รุ่นนี้ก็สวย อุกาตี้ได้บรูโน่ ดิจิตอลแล้วก็ได้ ฟาติด้วย กล่อง green นี่เป็นกอเรสกา เมื่อกี้ที่เปิดไป เอาเมสซี่เลยดีกว่าฮะ Purple Power อันนี้เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะการันตีได้ Limited Messi แล้วต้องไปลุ้นเอาว่าโก ที่เขาสุ่มจะเป็นใครอันนี้คือ Purple Power กล่องไว้ใส่การ์ดได้ สวยงาม มา ดูซิจะได้ของสวยงามอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมไหมไม่เกี่ยวอยู่แล้วนี่ใบนี้อยากรอดูใบนี้อยู่เนี่ย สวยว่ะ สำหรับคนที่เริ่มสะสมเลยนี่นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่ไอ้ตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบ texture อีกแบบนึงด้วยนะตรงชื่อเมสซงเมสซี่ไม่รู้ว่าใน สวยเลยครับเหมือนที่บอกถ้า เพิ่งเริ่มสะสมการ์ดเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นรุ่นที่น่าดูก่อนว่าคุณชอบการ์ดมากน้อยแค่ไหน limited ซุปได้ ดิอาบี้ มุซาดิอาบี้เลเวอร์คูเซน เบลลิงแฮมคริสเซนเซนบาน ได้ Heritage กล่องนี้เป็นคูลูเซฟสกี้พวกนี้คือ base card เรกูลอนอาร์เซนอลเรนเจอร์สถ้ากล่องเมื่อกี้ฟุกก็ดีที่ได้ die-cut ด้วยเนี่ย เพราะนี้ไม่ได้มี die-cut นะ อ๋อแปลว่าฟุกได้ die-cut แต่ว่าเป็นกอเรสกา พวก silver ที่ได้ใช่ไหมไหนดูซิมีใครบ้าง ซาก้านะ stopper เป็นอุปมาคาโน Warrior แวนได เอ๊ะ Enforcer คาเซมิโร่มันได้มาแล้ว Star เนมาแล้วก็ Match Winner อันโตนิโอเวสต์แฮม ได้ Blue เป็นเซลติก โอ้ได้นี่รุ่นนี้ซุปชอบนี่ว่า Black Gold Edition ว่ะออก ออกไปว่ามีสิทธิ์ลุ้น Black Gold Edition ได้วินนี่จูเนียร์ ซาซินิชแล้วก็ได้ เบรามากับสกรีเนีย เออ Black Ace แล้วไม่ใช่ Black Gold เออ Black Ace นั่นแหละเหมือนกันแหละ ไม่เหมือนจ้ะขอโทษครับต่อมาขอโทษนะ อันนี้จะแยกไว้เพราะเดี๋ยวมันจะงงไม่ใช่อะไรครับ นี่เลย เราเก็บฮาแลนด์ไว้ท้ายเราเอา Red Ray ดีกว่า ที่ควรจะการันตีได้ เปดรี่แล้วไปวัดเอาว่า Limited อีกคนจะเป็นใคร Red Ray โอ้สวย อันนี้สวย ไอ้รุ่นนี้มันแจกประจำกล่องพวกนี้สวยดี ไม่รู้ในภาพมันบีบอลไหมแต่ว่าของจริงสวยดูซิว่า Limited สุดได้ใครจ๊ะ โอบาชุดบาซ่า Limited Edition ได้เป็นโอบา พวกนี้คือ base card นะ Heritage กล่องนี้เป็นซิลวา อังเดรซิลวา นี่คือ base card เพรซิชทอมยสุนูเนสโฟเดนโอ้นูเนสเลยเหรอ เท่ดีนะ ลองตาโล มุลเลอร์แล้วก็เอานี่ยังอยู่ชุด พี เอส จี อยู่เลย คเรเนี่ยโอ้ยได้ได้คัดอีกแล้วอ่ะ พาวทอเรสเบนฟิก้าเดคลันไรส์โทนี่ครูส นี่นี่ได้ไดคัด โจฮาร์ด เข้าปีนี้ไดคัดออกง่ายกว่าเหรอปีที่แล้วเปิดไปตั้งเยอะได้มาอันเดียวนี่นี่สามใบแล้วนะ เคนเอเดสัน ซาเน่โอบาสต็อปเปอร์ฟาบิอันสกี้ ดิจิตอลซุปได้ มาโกรอยส์ โอ้ รูปนี้สวยอันนี้สวยดีเอเลียส next gen ได้ next gen อัดลี่แล้วก็ สีน้ำเงินสุดได้เป็นออกทาวิโอของ เอฟ ซี ปอร์โต สุดท้ายฮะฮาแลนด์จะดูดิว่าสวยแค่ไหน ขออนุญาต Blue Burst นี่นี่เมื่อกี้นี้ไม่ดู Blue Burst ฮะ Blue Burst อืม ไอ้ลูกที่เป็นสีสีที่สวยดีว่ะเขาน่าจะทำแบบว่าสีสีนี้แบบทุกตัวให้แบบคนสะสมทั้งเซตเลยเนาะอันเนี้ยไอ้ลูกที่เป็นสีสีที่สวยดี Ben Yedder Limited Edition ทำงี้ดีกว่าจะได้ไม่งง เบส เซอร์จิโอ รามอส มุเซล่า บาซ่า ซิลวา คูฟา เคียซ่า พาเท โจนส์ วอลเกอร์ เอริก บายี่ มูรา มาร์ติเนลลี่ด้วยนะ คายฮาเวิร์ดแล้วก็โกมอง เคอริเทจกล่องนี้ซุปได้ มาคิยอส base ที่เหลือ คริสเวล คามา ลอดดี้ พวก insert ใช่ปะเนมา อันโตนิโอสองใบ เบนไวท์ ฮิเมเนส แล้วก็เวรัตติ ลายเซ็นได้เป็นอิโมบิเล่ดิจิตอลแล้วก็ แอดลี่เมื่อกี้ได้แล้วกล่องเมื่อกี้ มาโกรอยส์ แล้วก็ blue ได้เป็นสบิทเซอร์เท่ากับมี die-cut มาสอง Black Edition มาหนึ่งเท่ากับกล่องนี้ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เพิ่มเติมได้ตามเซตแต่ว่าเดี๋ยวซุปจะมา recap ให้ว่าได้อะไรบ้างนะจ๊ะ สี่กล่องสี่สีครับ ฮาแลนด์มาจากสี blue เนี่ยอ่างั้นเอาสี blue นะในกล่องของ Blue Burst นะ ก็เนี่ยได้ base card มาปึกหนึ่งแน่นอนครับที่เขาการันตีอยู่แล้ว ยังไม่ได้ top load เดี๋ยวเวลาน้องถ่ายรูปเดี๋ยว top load ให้ Limited ฮาแลนด์หนึ่งใบนะครับ ได้ Blue Sabitzer Insert ที่เป็น เรียกว่า Silver แล้วกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดใบ Limited ประจำกล่องเป็นเบนเยเดอร์นี่ครับ ที่ก็จะได้หนึ่งกล่องแต่ต้องสุ่มว่าจะได้ใคร หนึ่งใบแล้วก็ได้หนึ่ง Next Gen กับสอง Digital อันนี้ในส่วนของกล่อง Blue กล่อง Red Red Ray ที่เป็นเปดรีครับ ซึ่งแน่นอนเขาการันตีเปดรีอยู่แล้ว สวยดีอันนี้ทุกชอบ หนึ่งใบ ไอ base card เราไม่พูดถึงนะ มันได้ base card หนึ่งปึกอยู่แล้วครับ Gold Limited ซุปได้โอบา เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปเดี๋ยว top load กับ sleeve ให้ได้โอบากับอันนี้ ได้อะไรอีก อันนี้ออก die-cut แต่ว่าที่เป็น silver กับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบครับ นี่ไง เจ็ดใบนี้ที่เป็นพวก silver ต่างๆ ของกล่อง เอ่อซุปได้ die-cut หนึ่งใบเป็นโจฮาร์ต ของเซลติก แล้วก็ next gen ได้สองใบฮาวิเอเลียสกับแอดลี่เนี่ยที่เคยเห็นไปแล้ว แล้วก็ได้ blue กับได้ลายเซ็นมาโกรอยส์ อันนี้ นะฮะ ในส่วนของกล่องเมสซี่แล้วกัน Purple Power กล่องนี้นะจ๊ะ เหมือนที่บอกครับเขาการันตีอ่ะกล่องนี้ก็ได้ Base card หนึ่งปึกเช่นกันอยู่แล้วที่มา เพราะว่ากล่องมันได้การ์ดทั้งหมด สามสิบหก ใบนะฮะ มีเมสซี่ Purple หนึ่งใบ Silver สักหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใบเช่นเดิมครับ Gold Limited ประจำกล่องซุปได้มุซาดิอาบี หนึ่งใบ อันนี้ได้ Black Edition รุ่นที่ซุปชอบ อันนี้ได้วินนี่จูเนียร์ด้วย หนึ่งใบ อื่นๆก็จะเป็นลายเซ็นดิจิตอลสองใบสกรีเนียสกรีนากับเบรามาอันนี้ แล้วก็ Blue เป็นโลโก้เซลติกกับ Next Gen เป็นซาซินิช แล้วก็สุดท้ายกล่องแรกที่เราเปิดเลย เขียวของกอเรสกา Green Glow เช่นเคยฮะ base card หนึ่ง stack อยู่แล้ว อันนี้เหมือนได้ die cut เหมือนกันด้วยนะจำไม่ผิด มีน่าจะ silver เจ็ดใบบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบจ้ะ ดิจิตอลเป็นบรูโน่กับฟาตินี่นะ Next Gen เป็นอูกาเต้เหรอ แล้วก็อื่นอื่นได้โรดิโก้ blue หนึ่งใบ ได้ die cut กอเรสกา หนึ่งอัน แล้วก็ที่การันตีประจำกล่องอยู่แล้วคือ green เป็นกอเรสกาแล้วก็ ซุปด้า limited ซุปเป็น เคียซ่า อันนั้นก็จะเป็นทั้ง สี่ กล่อง สี่ สีซุปว่า insert สวยดีซุปยังคงชอบ insert เหมือนถ้าใครดูวิดีโอที่แล้วซุปชอบไอตัว Black Edition ซุปว่าสวยดี กับพวก Blue Crack ก็สวยเหมือนว่ามันเป็นรุ่นที่ถ้าเพิ่งเริ่มสะสมน่าลองดูครับ ย้ำเสมอว่า หนึ่ง ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน สอง ไม่ได้ซื้อขายที่เพจซุปครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Kids and Kids ได้เลย Shopee Lazada มีช่องทางเหมือนที่บอกน้องเขาแปะไว้ให้อยู่แล้ว อันนี้แค่อยากมาลองเปิดดูเพราะเหมือนที่บอกว่ามีเปิดตั้งแต่กองแพ้กองถูกอะไรเงี้ยก็คือเอามาให้ลองดูเพราะเหมือนที่บอกช่วงนี้คนเข้ามาสะสมเยอะเพราะว่าด้วยบอลโลกอะไรก็แล้วแต่ก็อยากให้ลองดู อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรจะคอมเมนต์เข้ามาไว้ใต้วิดีโอนี้ก็ได้กดไลค์ให้ก็จะยิ่งดี หรือส่งข้อความมาหาน้องที่ออฟฟิศซุปก็ได้หรือจัดการให้สำคัญสุดคืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาว่ากันใหม่ว่าจะเปิดอะไรขอบคุณครับ